ฟินหนักมากญาญ่า อุรัสยาเล่าโมเมนต์ณเดชน์คุกเข่าขอแต่งงานก่อนเอ่ยคำหวาน รู้สึกว่าคนนี้ใช่ มาตั้งนานแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดของวงการบันเทิงสำหรับญาญ่า อุรัสยา ที่เพิ่งถูกหวานใจอย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะหรือพี่แบรี่คุกเข่าขอแต่งงานไปหมาดๆในทริปอิตาลีเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน หกสิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุดมีโอกาสได้เจอกับสาวยาย่าในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์อเนซ่า อเนซ่า งานนี้จึงไม่พลาดที่จะเข้าไปถามความรู้สึกของว่าที่เจ้าสาวกันสักหน่อย โดยสาวยาย่าก็ได้เล่าโมเมนต์ตอนที่ถูกขอแต่งงานว่า วันนั้นเป็นวันที่พี่แบร์โป๊ะมาก ทั้งวันเราชิลกันมาก เขาไม่เร่งเราเลย แต่ตอนไปถึงสถานที่ที่เขาจะขอเขาเลือกไว้แล้วว่าต้องเป็นที่นี่ เป็นเหมือนอ่างอาบน้ำของราชินีพอเล่นน้ำเสร็จเราว่าจะนอนแผ่ตัวให้แห้ง แต่พอหันไปเห็นพี่แบร์เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ก็แปลกใจแถมเขายังเร่งให้เราเปลี่ยนชุดอีก เราก็เลยเริ่มเอะใจ ยาย่าเล่าต่อว่า เขาบอกให้เรารีบเปลี่ยนชุด เพราะเดี๋ยวต้องไปดูพระอาทิตย์ตก เราก็เลยบอกว่า แต่มันเพิ่งจะหกโมงเอง พระอาทิตย์ตกตั้งสองทุ่มเขาก็เริ่มหน้าแดงแล้วบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจองที่ เราก็เลยชะโงกหน้าไปดูแต่ปรากฏว่าไม่มีคนเลย แต่ก็โอเคให้เปลี่ยนชุดก็เปลี่ยน แล้วก็ขึ้นไปที่ที่เขาเตรียมไว้แล้วว่าตรงนี้คือที่ที่สวยที่สุด เราก็เริ่มหัวใจเต้นแรง สักพักเราก็เห็นเพื่อนร่วมทริปที่ไม่คิดว่าเขาจะมา ประมาณ สิบเจ็ด คนค่อยๆย่องและวิ่งผ่านกำแพง ก็เลยบอกพี่แบว่า อุ้ยคนมาเต็มเลย ซึ่งตอนนั้นก็รู้แล้วว่าตาถูกขอแต่งงาน ตอนที่เขาจะขอก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมาก เราเอะใจนานแล้วหรือยัง ตอนที่ plan เที่ยวก็ไม่ได้เอะว่าเขาจะขอ แต่เราก็เตรียมตัวตอนแรกไปงานแต่งเพื่อนที่สวีเดนก่อน ก็ดูชิลแต่พอไปอิตาลีพี่แบร์ก็ดูโลกโลกเขาอยู่ไม่ติดขยับเยอะเช็คมือถือตลอด แต่ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่าใช่หรือไม่ใช่ แค่รู้สึกว่าเขาดูตื่นเต้นส่วนเราเตรียมชุดไปตามวัน ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี หนูเตรียมตัวนานแล้วคิดไว้เยอะมากเตรียมชุดที่บ้าน ซ้อมเลยว่าชุดไหนถ่ายรูปสวยก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นชุดนี้แต่ถ่ายรูปออกมาก็สวยดีก็ต้องสวยทุกวัน ตอนที่ณเดชน์คุกเข่าขอแต่งงานเขาพูดว่าอะไรบ้าง อันนี้หนูให้พี่แบร์บอกได้ไหม เพราะว่าเขาน่าจะอธิบายได้ดีกว่า เพราะว่าเขาตื่นเต้นมากๆเขาแล่น ย่าต้องถามเขาประมาณ สองถึงสาม รอบว่าแปลว่าอะไรอะไร หูดับไหม หูไม่ดับตั้งใจฟัง เขาพูดประมาณไหน มีคำว่าแทรกซึม มีคำว่าแทรกซ้อนที่เหลือไปถามพี่แบร์ หัวเราะ แล้วเราตอบไปว่าอย่างไร เอาจริงๆนะตอนนั้นหนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหนูตอบตกลงไปหรือเปล่า เพราะว่าหนูมัวแต่กรี๊ด หัวเราะ ใช่เรามีความสุขมาก เป็นเหมือนอย่างที่คิดไหม อันนี้คือแหวนอะไร แหวนมั่นค่ะ แสดงว่าแต่งงานจะต้องมีอีกวง ก็ไม่ติด หัวเราะ คุยกับผู้ใหญ่แล้วหรือยังเรื่องพิธีพี่แบร์น่าจะคุยกับคุณแม่แล้วที่จริงเรื่องที่จะขอทุกคนรู้หมดเลยแล้วก็เก็บความลับได้ดีมาก ที่แบร์เตรียมงานนี้มาประมาณหกเดือนนานมากตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ยังไม่ได้ plan งานอะไร น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆหลังจากที่ผ่านโมเมนต์ขอแต่งงานไปแล้วได้คุยกันไหม ก็ถามกันว่ารู้สึกแปลกไหมรู้สึกเปลี่ยนไปไหมเพราะว่าเราคบกันมานานมากๆสิบสองปีก็เลยรู้สึกว่า ก็เปลี่ยนนิดหนึ่งนะคะรู้สึกมั่นคงขึ้นรู้สึกรักมากขึ้น สุดท้ายญาญ่าก็ได้พูดถึงความรู้สึกหลังเกิดโมเมนต์พิเศษว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะเพิ่งมีแหวน แต่จริงๆเราก็รู้สึกว่าคนนี้ใช่มาตั้งนานแล้ว ก่อนที่เจ้าตัวจะขอบคุณแฟนๆที่คอยเป็นกำลังใจและยินดีกับทั้งคู่ตลอดมาทุกอย่างมันยิ่งกว่าที่คิดไว้ถึงจะรู้อยู่แล้วแต่วินาทีที่พี่แบร์คุกเข่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ส่วนตัวย่าเองรู้สึกต่างจากที่คิดจริงๆในใจอยากจะพูดอะไรด้วยซ้ำอยากขอบคุณเขา อยากจะบอกเขาว่าดีใจมากๆเลยแต่พูดอะไรไม่ออกทำได้แค่กรี๊ดอย่างเดียว ในละครไม่มีอะไรที่เหมือนชีวิตจริงเลยตอนสวมแหวนรู้สึกอย่างไรตอนนั้นสาบานได้เลยว่าหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำเหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็กรี๊ดอยู่แบบนี้ แหวนใส่พอดีไหมพอดีค่ะโชว์แหวนเขารู้ไซส์เราอยู่แล้ว รู้ความหมายของแหวนไหม เท่าที่พี่แบร์เล่าให้ฟังเขาซื้อเพชรเม็ดนี้มานานแล้วหลายปีแล้ว เขาแค่ยังหาโมเมนต์ที่จะขอแบบถูกใจเขาไม่ได้ กี่กะรัตจริงๆอันนี้ ห้าจุดห้า กะรัตค่ะซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆแล้วหนูเป็นมนุษย์นิ้วสั้นค่ะมันเลยดูเต็มมากๆแต่ว่าจริงๆ ห้าจุดห้า กะรัตก็ใหญ่มากแล้วถ้าใหญ่กว่านี้ก็คงไม่กล้าใส่ ก็ต้องให้พี่แบร์อธิบายด้วยค่ะว่าเพชรเม็ดนี้พิเศษอย่างไร ตอนเห็นเพชรตกใจไหม เห็นทีหลังเลยค่ะเห็นตอนที่ทุกคนฮือฮาแล้วก็คิดว่าแบบอุ้ยเต็มนิ้วดีเนอะหัวเรา